สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับเกม Once Human อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ Once Human เป็นเกม Survival ที่เพิ่งเปิดตัวให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับ โดยในเกมได้มีเนื้อหาต่างๆ และเนื้อเรื่องต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราได้เลือกเล่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้าน ล่าสัตว์ ปลูกผัก ลงดัน และอื่นๆอีกมากมาย โดยวันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับการหาของหลาย ๆ รูปแบบกันครับ โดยทุกอย่างเราสามารถทำได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ เบื้องต้นก็จะมีกล่อง storage weapon และเกียร์ครับ โดยเราสามารถหาได้ทั่วไปนะครับ storage เราก็จะได้เป็น material ที่จะนำไป craft ของต่างๆ ส่วน weapon และเกียร์ก็จะเป็นของเกี่ยวกับอาวุธและชุดเกราะ ซึ่งถ้ายิ่งเป็นพื้นที่เลเวลสูงๆนะครับ ก็จะได้ของที่ระดับสูงตามมาด้วย สิ่งที่หายากขึ้นมาหน่อยก็คือ Mystic Chest ครับ หรือว่ากล่องแดง การเปิดกล่องแดงจะได้รับ blueprint อาวุธหรือชุดเกราะ โดยหนึ่งโซน Rift Anchor ก็จะมี หนึ่ง กล่อง และทุกกล่องที่ drop จะของเหมือนกันหมดทุกคนไม่ใช่การสุ่มแต่อย่างใดนะครับ นั่นแปลว่าถ้าคุณอยากได้ของชิ้นไหนก็ต้องไปให้ถูกเมือง ซึ่งผมได้มีตัวช่วยในการหากล่อง Mystic ที่เราสามารถดูได้เลยว่าเราจะหาจากตรงไหน เดี๋ยวผมจะสอนใช้ท้ายคลิป เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกอไปไหนนะครับสำคัญมาก ต่อไปจะเป็น Hidden Crate หรือว่า Mystical Chest จะเป็นกล่องที่เราต้องหาแสงสีม่วงๆเดินชนตามไปเรื่อยๆ จึงจะเห็นกล่อง และสุดท้ายเป็นกล่อง Morphic เป็นกล่องที่มี drop อยู่ทั่ว map แต่ว่าเราต้องทำการสแกนเราถึงจะเห็น เมื่อเราอยู่ใกล้น้องหลอดไฟขวาบนกระเป๋าจะขึ้นแสงกระพริบสีเหลืองๆขึ้นมา เมื่อเราสแกนก็ต้องทำการยิงจน เอช พี หมดถึงจะเก็บได้ แต่การหาทุกอย่างที่กล่าวมันจะง่ายขึ้น เพราะผมได้ทำการหา map ที่ชาว Once Human ได้ทำการสร้างขึ้นมา เพื่อให้ง่ายต่อการฟาร์มของเรามาให้เราครับ เดี๋ยวผมจะสอนการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์แล้วจะขึ้นเป็น map มาให้เรา แรกๆก็จะรกหน่อย แต่ว่าเราสามารถปิดได้โดยการกดไปที่คำว่า Filter แล้วติ๊กสิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปได้ทันที โดยเราสามารถหาสิ่งที่เราต้องการได้จากที่นี่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Mystical Chest Morphic Chest และ Mystic Chest โดยเราสามารถดูของในกล่องได้ว่าสิ่งที่เราจะได้รับมีอะไรบ้างโดยการกดเข้าไปแล้วเลือกหัวข้อ Reward ก็จะแสดงชื่อสิ่งที่เราได้รับจากการเปิดกล่องนั่นเองครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่น Once Human ไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่าก็ตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครั้งหน้าผมจะนำความรู้อะไรมาฝากอีกจะได้ไม่พลาด ขอบคุณครับ